การบริหาร Supply Chain เป็นเรื่องที่ซับซ้อนพอสมควรครับ เพราะมีทั้งผู้มีส่วนได้ส่วนเสียหลายฝ่าย และจุดที่อาจเกิดความผิดพลาดได้เยอะ ปัญหาหลักที่ลุงเห็นบ่อยๆ คือ 1. การตรวจสอบย้อนกลับไม่ครบ 2. การคาดการณ์ที่ไม่แม่น และ 3. การบริหารซัพพลายเออร์ที่ยังไม่ลงตัว พอรวมกันแล้วก็กลายเป็นความท้าทายในการบริหารสินค้าคงคลัง และประสานงานในระบบ Supply Chain ทั้งหมด จากงานวิจัยของโชปราและมีเอเดล เขาบอกว่าการมองเห็น Supply Chain แบบเรียลไทม์คือหัวใจสำคัญ ถ้าเรามองไม่เห็นข้อมูลจริงในเวลาจริง ก็จะเกิดความล่าช้า ส่งผลต่อทั้งต้นทุนและความพอใจของลูกค้า แต่ลุงเชื่อครับว่าแม้จะยากสำหรับมือใหม่ แต่ทุกธุรกิจก็สามารถใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยให้ระบบนี้ไหลลื่นขึ้นได้ แนวทางแรกคือเพิ่มการมองเห็นด้วยเทคโนโลยี ใช้ IoT RFID หรือระบบบนคลาวด์เพื่อตรวจสอบสินค้าคงคลัง การจัดส่งและประสิทธิภาพของซัพพลายเออร์แบบเรียลไทม์เราจะรู้เลยว่าอะไรอยู่ตรงไหน เกิดปัญหาที่จุดใด จะได้ตัดสินใจแก้ไขได้ทัน และทำให้ทุกฝ่ายทำงานร่วมกันได้คล่องตัวมากขึ้น แนวทางที่ 2 คือคาดการณ์ด้วยข้อมูล ข้อมูลคือแต้มต่อของยุคนี้ครับ ธุรกิจที่ใช้ข้อมูลย้อนหลัง แนวโน้มตลาด และพฤติกรรมลูกค้า มาวิเคราะห์ จะสามารถคาดการณ์ความต้องการได้แม่นกว่า วางแผนสต็อกได้พอดี และลดการสูญเสียได้มาก เครื่องมือวิเคราะห์ยุคใหม่ช่วยให้เราวางแผนเชิงรุก และใช้ทรัพยากรได้คุ้มค่าจริงๆ แนวทางที่ 3 คือสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับซัพพลายเออร์ สื่อสารกันบ่อย ประเมินผลงานกันตรงไปตรงมา และเปิดเผยข้อมูลกันอย่างโปร่งใส จะช่วยสร้างความไว้วางใจ และทำให้แก้ปัญหาได้เร็วขึ้น ยกตัวอย่างนะครับ สมมุติบริษัท X ร่วมมือกับบริษัท Y ผ่านระบบแชร์ข้อมูลกลาง ทั้งคู่จะเห็นเส้นทางจัดส่งแบบเรียลไทม์ลดความล่าช้า ลูกค้าพึงพอใจขึ้น และต้นทุนลดลงด้วย สุดท้าย ปัญหาใน Supply Chain ไม่ได้แก้ยากอย่างที่คิด ถ้าเราเปิดรับเทคโนโลยีใหม่ ใช้ข้อมูลให้เป็น และสร้างความร่วมมือกับคู่ค้าอย่างจริงใจ ธุรกิจจะทำงานมีประสิทธิภาพขึ้น ลูกค้าพอใจขึ้น และเราก็จะมีข้อได้เปรียบในการแข่งขันที่ยั่งยืนกว่าเดิมครับ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้ทุกคนเข้าใจ Supply Chain มากขึ้น และนำไปปรับใช้ในธุรกิจของตัวเองได้จริง ถ้ามีมุมมองหรือประสบการณ์เพิ่มเติมก็มาคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับ ลุงตีรออ่านอยู่ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยครับ